โตบ่ติดหนึ่งนี่
มาแล้วพี่น้องเอ้ยมาแล้วมาแล้ว เจหลี่ที่น้องมื้อนี้เป็นเจหลี่ได้กระเป๋า
หอบยังมาเนาะ
<laughs> กระเป๋า
คุณน่ะ
น้องเนยต้อนรับเจหลี่ด่วนเร็วไว้
ปล่อยน้องเขาม่วน
เจหลี่ได้อะไรมา อนุหอมวนพี่น้อง ได้ยังนี่น้องหลี นางได้ผักขี้เหล็กมาให้โอ้โหพี่น้องเอ้ยผักขี้เหล็ก
สบายดีปะลุงสบายดีสบายดีป่าลุง
เอาไหมเอาไหม น้องเนย
โอ้ย
สบายดีป่าลุง
เออฮือ
จ้าได้ยังมาฝาก
ได้ผักขี้เหล็ก
ได้ถึงดู เออเอาไปนะฮะ
โอ้กระเป๋ามันเจ็กระเป๋าธรรมดาเด้อพี่น้องกระเป๋าตังค์โอ้โห
โอ้มีเงินอีก
โอ้ว้าวดู
เออ
โอ้
20 บาท กับ5,000 กีบ เอาไปขึ้นสไลเดอร์
ต้นหักก็ไปหาดอดกันเอาไป
เออ ใบ500เงินเพิ่นนะพี่น้องเอ้ย จักแมนหรือบ่แมน <laughs> หันไปกีบได้เลย ได้พักขี้เล็กมาใหายป้านี่คืนเองบ่
ไปหาเก็บให้ก่อนให้ไปโรงเรียนไปเก็บไปเก็บเอา ไปเก็บเลยฮะกา
เอ อ
ขี้เหล็กแดง
ไปเก็บเลยฮะกา ไป
ป้าพักขี้เล็กเนาะ
ฮากะถือไปโรงเรียนนำอีก
ผัก
มื้อ
ขี้เหล็กนี่ไปได้ไปเฮียนนำอีก
เฮาได้มัก10 2เถื่อไปเซ็ง2เถื่อ
โอ้น่ามาอ้างคะแนนพี่น้องเอ้ยโอ้ยเฮียนเก่งแท้เด้
มื้อ นี้ มื้อเช้าคะแนนมื้อ
มื้อนี้ได้เช้าคะแนนเบิ่งว่าไม่ได้ผูกโบให้นี่หมุน
ให้อยากเบียร์ด่ะ ภาษาอังกฤษ
เออ
เบียร์โบล่ะ ภาษาอังกฤษนะเฮา ถ้ากิน ผิดสองโต
แล้วพี่ช่องตัว
ก็เลยได้น้อยเดียว
เออได้มัก10
ได้บักซิบผู้ได้พี่น้องเอ้ยลูกสาว
เฮ้ย ไม่ธรรมดานะเนี่ย
เรียนเก่งตอนนี้เรากำลังสิไป
เฮาเนี่ย ยังสิไปบนโนนสูงพี่น้อง
แม่นไปเบิ่งโน่นสูงเลยกะไปแหว่หญ้า
คือไปแหว่ ป่าเพิ่นอยากกินป่นแม่ง
แล้วลิด
แข้งเขาได้บ่หลายให้ก็เลยเพิ่นสั่งไว้ว่าคันได้แล้วให้แหน่เด้อ
เบียร์สองขาง
คันว่าสิให้บ้านหลังสีเขียวก็มันบ่ได้หลายนะพี่น้องได้แต่พอได้ป่น
แม่ ผักกระดูนไปฝากเฮียเซิน
ปะ จะหยอกกันติแหละหยุดเล่นน้ำกันนี่แหละลงเล่นน้ำไปเฒ่าก็ได้
ไปลงไปเล่นน้ำมัน
กระเป๋าจะเอาไปอยู่
ได้แล้วก็ จะมา
ต้นผักขี้เหล็กผักแกง
แกงใส่ไข่หมูแดงใส่กระดูกแมลงพี่น้อง
แม่
ไข่หมูแดงมีไข่ตึงๆ
ได้กระซ้ำนะได้เยอะ
แค่ ให้ไม่เข้าเลย
ไม่ได้
โอ้ย
ใบกระข้ามยุไม่ได้บ่ เอาใบแก่มันออกเนาะ
กินแม่ดีโดนะ
อืม
ขี้เหล็กแดง
โอ้ย พักกระโดนกับขึ้นยอดหนึ่งกับใส่ทง มีสงสัยเลย
อาม่าใช้
อย่าเล่นอย่าเล่นเอาไว้เอาไว้
อาม่าใช้อะไร
มาแต่โคก ให้เพิ่นหูดแล้วเพิ่นสิต้มถ่าพี่น้องเราสิไป
เยี่ยมเคยล่ะ
เยี่ยมเขยหล่าซะก่อน
ยังดีปากนะ โอ้ย
ไป
เขาก็เป็นยัง เดี๋ยว พี่ยังไม่นั่งไป นั่งไปจังเย็น
เอาผักให้นี่
โอ้ยเฮายังสิมาแหว่อยู่เถอะเฮา
จะมานั่งคือบอก
เออไป
มึงกูจะต้องกูปิ่งปลอมเดียวนี่
เออกินกระป๋อมอ่ะ
ปลอมตัวหนึ่ง
ยังแข้งพอได้ปุ่น ผักกระโดนกัน
เออชุกระบอกชุกระบอก
ยังแล้วยังไตเดี๋ยวได้อยู่
น่ากามาจะหาย
โอ้ สบายดี <laughs> ก็แม่แข้งพักกระโดนนี่ร้านเอามาให้นี่มาให้แม่ใหญ่กินนี่
กระโดนเป็นต้นเนาะ
แม่แข้งนี่สิไปขัวป่นแม่ใหญ่ก็อยากอยู่นี่
อืม
เห็นมีแม่แล้ววะ
เอ้ยทีนี้ถึงมาบ้านนี่บอกกูจะไปลบพักบัว บัวมัน
เฮายังสิไปบ้านโนนสูง
มาไปยังเฮ้ย
ไปเยี่ยมเขยหล่าเราบ่สบาย
เอ
ไผอะนะ
อ
พัวสติง
เคยด่าบอกสำบายบ่
เป็นแล้ว ผู้นั้นน่ะผู้ไปปัวน่ะ
จากอันนี้ก็ ไปย่างเลาะเบิ่งอะบ่ฮู้บ่อนนั้นอยู่ดอกเลาะไปเลาะมาผัดพอได้กินอยู่ว่ะ
พอได้กินเนาะพักอันนี้ได้ยังวะ อัดไข่แต่เฮิงนะพ่อ
เมื่อวานนี้คืนนี้
ได้ ไข่
บ่มีมันแข้งบ่ต้นข้อใหญ่
บ่มีลูกหลานเขาเยี่ยงกันคืน
เด้ ขึ้นมาเขาเยื่องทำไว้
มันไกลอันนั้นมันไกลป่ามันบ่มี
เออ
ฮอดเนาะร่างกายซีนี่ก็
หอดแล้ว
อาย
เออไปส่งเบิ่งแล้วลูกหลาน
20,000บ่ซั่นนะ เพิ่นกำลังสิเฮ็ดกินพี่น้องเอ้ยปิ้งซี้นแห้ง
บ่ได้ปี้พี่น้องเอ้ย
ทอด
นะฮะ
แล้วไปตากโอ้
สวัสดีพี่น้องสุขทุกคน
สาวเอื้อย
ลงมาฮอดพี่น้องเอ้ย
หากนมาฮอดนี่
แม่นะก็ลงมาฮอด
พอได้ลายใหม่พี่น้องดอกกุหลาบว่าซั่นเด้อเด้อ โธ่
สวยบ่งามบ่
สวยสวย
บ่มีในช่างบ่นี้บ่เดียวบ่
อ้าว
ไม่แค่นี้
งามบ่
เจ็บอยู่บ่เป็นจังได
โอ้ยบ่ได้เจ็บดอกเอาเข้าซื่อๆเอ้ย
คือหาดาดอยู่บ่ว่า
คดประสานหานด่าซ้ำ
เออเผือกบ้างบ้างเผือกนี่ก็อ้วนขึ้นได้นี่ผู้นั่น
อ้วนแล้วเศร้าแล้ว
เอาไว้ นะ
อย่าไปจับนะ
ต้มยังไงเนี่ย
นอนพักแล้วพี่น้องคนพักผ่อน
กระเพาะขึ้น
กระเพาะขึ้น อันตรายเด้อกระเพาะนี่นะพี่น้องเอ้ย
ใช่
อันตรายเจ็บแบบเสียบแน่นได้ขนาดกระเพาะนะครับ
มันก็มีแต่หักนะ
นะกินยังบ่ได้เลยเด้
กินยังกับไปจะหักแล้ว
กินเข้าไปแล้วก็ออกเบิดพี่น้องเอ้ยกระเพาะ ต้มยังก็ให้
ต้มเขาต้มน้ำเขาแกงสูตร กินยังเข้าไปกระหาก
กินหยังเข้าไปก็ออกเบิดพี่น้อง เมื่อยแล้วคนกินหยังเข้าไปแล้วออกเบิด แต่ว่ากระเพาะเรามันบ่รับอาหารนั่นแหละพี่น้องมันก็กลับออกมาเบิด อยู่ไส มื้อใด มื้อแลงนี้
เข้างานเลยสิบอก
สบายดีพี่น้องว่ามีน้ำเรื่องบ่เข้าว่าน้ำเรื่อง
มาเก็บ
เออ
เข้างานเลยสิบอก จักมือ
เออ
มือจักคำมากะเก้าคำ
โอ้ตีสองโมงพุ่นน่ะ
สแป้งกับวีไซแล้วมันยันตีนะ
สบายดีพี่น้อง
มาเจาะเฮาว่า
คือว่าหักกัน
สบายดีพี่น้อง
คือว่าหักกะเก้าคำเข้างานเลยสิ
เมื่อคืนนี่บ่ เมื่อคืนนี่บ่เอากันเพิ่นอันนั้นนะ
ที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง
ที่หนึ่งเรามาหาคนเดียวคนหนึ่ง
คือว่าไข้ขึ้นเร็วคือว่า
เออก็ลุกไปนอนนึกก็ห่วงนะ
คือเบิ่งในคลิปนะเออนั่นนะเขาว่า
มองขนาดสื่นเลย
อืม
บ้านนี้มา ตีหนึ่งมาลุกหา
เออ
ให้ห้าแข่งแต่
แล้วมีแต่บเศร้า
แล้วเมื่อย
เมื่อย
มันมีแต่
อ๋อคุณข่าวเด้
แล้วเมื่อย
เมื่อยอะ
มันก็เมื่อยแล้วมัน
คือกระเพาะเราบ่รับอาหารบัดนี้มันอันนั้นเนาะแบบ ก็
สุดไปสุดเดี๋ยวนี้
มานี่แล้ว
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สุดสุดอันในตำนานนี่เนาะ
<laughs> ตำนานทางสบาย
สุดในตำนาน สีเขียว
อ๋อกุชชี่นี่ โหลดขีดกับมาแล้ว ดำเนินการตั้งแต่เช้า
แม่นได้คันได้เริ่มดำเนินการแล้วโว้ยก็สิแล้ว เป็นตาซังติฮะ ฮะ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  น้องก็เป็นตาซังเลย
เป็นหนึ่งเป็นยังสี
ชื่อน้องกุชชี่ค่ะ
กุดสี กุดสี
เป็นเกลือน้ำตาล
จนบ่ายโมง
เป็นเกลือน้ำตาล
เอาหนังมันซื้อ
เอาแต่น้ำให้กิน
แม่น
หนังมัน
คืออาหารพวกมันอันเป็นอันนั้นน่ะเข้าไปแล้วกระเพาะมันบ่รับเด้แบบว่ามันสิกลับออกมาคือเก่า
เนื้อกันมันแข็งนะวะ
แข็งมันบดบ่ได้แล้ว
มันเรากินแต่น้ำ
อืม เอ้ายังว่ามื้อไหนยังจูงรถ
เออ
เป็นไข่คือว่าเป็นไข่
ก็คิดว่าเป็นไข้ซื่อ
แต่มายามมื้อแลงน่ะเธอเจ็บคอ
ๆเออ
อ๋อ
กูน่ะคอแห้งกูน่ะ
อืม
อืมอืม
ข่อยน่ะเจ็บคอข่อยน่ะ ไปซื้อยามากินว่ะมองกับบ่ไปซื้อ ตื่นมายามมื้อเช้าว่านี่ ตอนเช้า มาซื้อยากูเลยเธอวะกลืนน้ำลายก็บ่ได้
อืม
บายเจ็บหา
ตอนนั้นบ่ทันละห้า เมื่อวานนี้ตอนเช้าน่ะ
ไข่แน่น่ะในกระเพาะแน่มาจังเนาะ บ่สบายแน่
นี่จะห้าเบิดมือมือลงมาไม่น่านะ
เมาอันรถจักรบ่
เมาหลุด
ไม่ได้เมาโลดแล้วเมาค่ะ
เมากลาง
ตายอย่างดอก
ไปกินเบียร์อยู่ส้มดาวกินเบิดอยู่สามสุด
เออ
301ก็5
มันบริหารยังมันคือตื่นมาแล้วมันวุ่นท้องที่แบบ ถ้าว่าเมากับโบแม่นนะแบบ
หน่วยมันทองดีเอื้อย กินหมอวัน
<laughs>
ถ้าก็ว่าเฮาท้องอยู่แล้วพอว่าสามคนลุมเหมือนนั่นนะสามสี่คนลุมอ้ายตาย
ฮะ
มี
เยอะ
เหมือน
ท้องปะจ๊ะ
ห้องเงินกินบ่เมาเนาะ
ว่าเจ้าไปเฮือนหินน่ะบ่
บ่ได้เมาเนี่ยก็คือกระเต้นจ้อเต้นดองอยู่บัดมานอนไปตื่นมายังมันเศร้าพี่
อืม
ตื่นมาพอวุ่นท้องมาเพราะว่าห้า
ทีมงานน่ะมาเฮือนหินบ่เดี๋ยวนี้นะ
บ่ได้มา
เขา
รถมา
เขานั่นเด้เขาเจ๊อิหยังก็
เจ๊กับบ่ได้เจ๊มากันพูดแล้วอยู่ที่นี่บ่ได้เป็นมาขายของ
ยังไม่เป็นแบบนอน
เออเพิ่นมาขายหยังก็ตำหุ่งอิหยังนี้
ตำทะเลตำกุ้งตำปลาหมึก ตำหอยแครง
กุดซี่พี่น้องเอ้ยมันเป็นตาแพงอะดิ
ไม่ใช่
น่ะนี่
หลาย
เคยเห็นเลย
จะอยาก
กุดซี่กุดซี่
จะกิน
อุ้ยตายแล้วเดี๋ยวดิสิบ่รอดอะ กุดซี่เอ้ย อือ
เพื่อนเนี่ยเป็นตะแพงกูนี้
โอ้ยเจ็บเพบอยู่
อาบอกให้อาตัวนั้นมาให้อาเลี้ยงบอกเอาตัวดำมาให้เลี้ยง
โอ้ยเขามาให้พี่เนาะ
อยากเลี้ยงตัวดำ มานี่มานี่
เอ้า
ขามันสิสั่นคือแม่มันจังเนาะ
บ่ได้แม่นลูกอีเผือก
ไม่รู้อีเผือกไหม
อ่ะ
แต่ว่าห้างอัน ยังวะเขาเอิญอันล้างอ่านคือกัน
อืมไปไป ไป
กินได้ตลอด
มินนี่สิบ่อุ้มซะอุ้มแรงอยู่ติ
โอ้ยดูจะอุแดงกี่ได้ ไปเสียมันบ่ไป
หาเอาลูกมา
ห่วง
อืม
มีแต่ถาลูกมันถาลูกมัน ที่แรกก็เดินได้อยากได้ลูกเผือก
ลูกอีเผือกเด้
ลูกอีเผือกเออ
ให้เขาไปก็ได้
เบิดและเขาแม่หัวสาว
โอ้แม่มันนั่นบ่
หาเอาลูกอีเผือกอีก
แม่มันโซ่ดีตอน
เออ เบาไส้เลยกะไปกับพ่อเพิ่นบ่
เนาะเคยละ ถือว่านักเติบอยู่เป็นเทื่อนี้ก็เนาะสโลม2 ขวดแล้วว่าซั่น
สบายดีพี่น้อง เห็นยัง ด้วยอะไรยังลูก
มีแต่นอน แล้วก็กับหากเนาะ
ใส่สโลมเลยนอน
อาเจียนพี่เนาะ
ก็เพิ่นกินยา
อืม
ต้านฮะ
อืมอืม มีแต่อยากนอน
แต่เป็นยังไงนะมีแต่หา
อืม ไข่ยังก็ตามบ่ มีแต่หาก
เอาซ่านี่ต้มเขา
โซลาต้มข้าวพี่น้อง ต้มบ่ได้ใส่หยังใส่แต่
ใส่แต่เกลือกับน้ำตาลน้อยเลย
แม่น
กินหลายๆ บอกสิกินหลายๆร้อยมื้ออื่นไปเต้นรถแห่ได้สิ
อืม
สบายดีปะลุงไหมลูก บ่ซินกินเบิดถ้วยหนึ่งโลด
เออบอกให้พ่อซินกินเบิดถ้วยหนึ่ง
พอดีเราไปซินแหลนไปเลี้ยงควายเลยนะ
<laughs>
มันเป็นจ้าจ้า
โอ้มาใหม่เนาะ
ยังเหลืออยู่ น้ำมันเกลือบ่
ก็
หาร้อยคนเนี้ยประมาณ 400กว่าบอกเพราะว่าก็ใส่ไป
อื ม
บุพอซาวนาทีหรอก
อืมอืมอืม
มันเป่งเป่งซ่าอีกอันเนี่ย
ห่วยมันก็สิ
ห้องไอ้หมันมันสั่นปัก ปัก
เพื่อสิเบิดนี่กะ ห่วย
น่ากิน
ยันเที่ยงมันจะสิกินน้ำยัง
ยังกินยังบ่ได้
กินน้ำเปล่าบ่
กินนมก็กินบ่ได้ กินได้แต่ ต้มข้าวแล้วก็ใส่เกลือจักหน่อยใส่น้ำตาลจักหน่อยส่ำนั้นแหละพี่น้อง
อะไรนี่
ไปพู้นแหล้ว
เค็มได้มามันบกะเข้ามา
น้ำอิหยังอะนะ
ยาเข้าหา
เออ อย่าคือคลอโรฟิลล์อิหยังหั้นนะ
เกลือแหละแต่มัน ปกติมันสีส้ม
อืม
แล้วไหนสีส้ม
พอแล้ว
พอเลย
โอ้ยกินน้อยเดียวหนึ่งกินฮอดบ่เบิดซ้ำพี่น้อง
มืดแล้ว
<laughs>